คลิปนี้จะพามาเที่ยววัดถ้ำกลองเพลนะครับเป็นวัดป่าชื่อดังของจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ตั้งอยู่เชิงเขาภูพานนะครับ ว่ากันว่าน่าจะเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยขอมนะครับเข้ามาครอบครองแผ่นดินนู่นเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานว่าสร้างมาเมื่อใดนะครับซึ่งก็เคยเป็นวัดร้างมาก่อน ไม่มีภิกษุหรือสามเณรจำพรรษาอยู่เลยนะครับปล่อยเป็นวัดร้างมาอย่างนั้นช้านานจนมาถึงพศสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับพระอาจารย์หลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ พระวิปัสสนากรรมฐานสายพระอาจารย์มั่น ได้มาอาศัยยังวัดแห่งนี้ ในการทำวิปัสสนากรรมฐานก็มีการใช้พื้นที่โดยอาศัยจากธรรมชาติการนำก้อนหินขนาดใหญ่นะครับ สามสี่ ก้อนที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้นนะครับที่มีหลืบแล้วก็ชะโงกหิน ก็มาก่อเป็นหลังคาคอนกรีตเชื่อมถึงกันนะครับจนกลายมาเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ตรงนี้เลยนะครับที่เห็นเนี่ยนะครับ สามารถจุคนได้ร้อยกว่าคนเลยทีเดียวนะครับ ห้องโถงตรงนี้ ส่วนพื้นที่ภายในวัดนะครับ วัดถ้ำกลองเพลนี้ก็มีบรรยากาศที่ร่มรื่นแล้วก็เงียบสงบกว้างขวางนะครับล้อมรอบไปด้วยป่าไม้สีเขียว แล้วก็มีสวนหินธรรมชาติที่มองแล้วก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะพาขึ้นไปดูนะครับซอกหินที่ว่า ทำเป็น วิปัสสนานะครับที่ท่านนั่งวิปัสสนานะครับ ก็จะมี พระนะครับพระพุทธรูป ปรางต่างๆนะครับ มากมายให้ได้สักการะเลยนะครับ มีพระปรางสายญาตินะครับพระพุทธรูป พระสังกัจจายองค์ใหญ่ก็มีนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านบนนะครับ ด้านบนถ้ำที่จะมีบันไดที่สร้างขึ้นมาใหม่ ก็จะเห็นมองเห็นพระพุทธรูปนะครับ ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยเก่าโบราณเลยนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับที่ขึ้นมา ก็มากราบไหว้พระ ตรงนี้นะครับ ผนังนี่ก็เป็นผนังหินนะครับผสมกับ ที่สร้างขึ้นใหม่เป็นคอนกรีตนะครับที่เลียนแบบก้อนหินนะครับ เพื่อที่จะให้ เกิดความปลอดภัยนะครับ วัดถ้ำกลองเพลก็ตั้งอยู่ไม่ไกลจากจังหวัดหนองบัวลำภูเท่าไหร่นะครับประมาณสิบสามกิโลเมตรนะครับใช้ถนนสองหนึ่งศูนย์นะครับหนองบัวอุดร ก็ขับมาประมาณสิบสามกิโลเมตรแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปอีกประมาณสองกิโลเมตรก็ถึงแล้วนะครับอย่าลืมไปเที่ยวไปชมกันนะครับถ้าใครผ่านไปแถวบริเวณนั้น อี พี สอง เราจะพาไปชมหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่ขาวกันนะครับอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ